อั้มประชันหน้าไฮโซพก งานแต่งเมย์บิ๊ก กั้นประตูเงินสุดโหดพี่เอ แซวแค้นเพื่อนเจ้าบ่าว ได้ฤกษ์ดีวันนี้เมพิชญ์นาฏสาขากร ควงแขนแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยตามแบบพิธีไทยและจีน โดยมีเพื่อนในวงการเพียบ งานนี้มีเพื่อนเจ้าสาวมากันครบทีม นำทีมโดยเอสุภชัย อั้มพัชราภา วุ้นเส้นวิริฒิพา เมปธิดา ครีมเปรมสินี เป้ยปานวาด ด้านเพื่อนเจ้าบ่าวก็ไม่น้อยหน้านำทีมโดยไฮโซพกประธานวงพรประภา อดีตหวานใจอั้มพัชราภา และพีทกันตะ ว่าที่เจ้าบ่าวของดาราสาวแก้มบุ๋มปรียดา ซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักโดยใน IG Story ของพี่เอนั้นก็ได้เผยคลิปให้เห็นบรรยากาศหลากหลายโมเมนต์ ทั้งความสนุก ทั้งสุข ทั้งซึ้ง พร้อมทั้งเห็นช็อตเด็ดมิตรภาพดีๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างอั้มพก โดยพี่เอได้เผยคลิปช่วงกั้นประตูเงินประตูทอง ขณะที่เจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าว มาถึงด่านของพี่เอและอั้มก็ดูเหมือนจะเป็นงานหินสักหน่อย และซองต้องหนักมากๆ โดยอั้มเผยว่าประตูนี้ตามที่คบเมมาจะบอกว่าเราสองคนเป็นพี่สนิทเมมายาวนานมาก ดูแลเมมาทุกอย่าง ฉะนั้นค่าของการดูแลเมมันอาจจะสูง ก่อนที่จะเริ่มเกม เพราะฉะนั้นขอซองก่อนที่จะเล่นเกม ความรักที่มีให้เมมากเกินที่จะให้ได้ซองเดียว อย่าเห็นว่าหนูหน้าเลือดนะคะ จริงๆไม่โอนได้นะคะ บอกไว้ก่อน จากนั้นก็ได้เริ่มเกมโดยให้เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวมาเต้นเฟลฮิสอย่างโอมจงรวยของพัชชา แต่บอกเลยว่ากว่าจะผ่านก็ทำเอาหนุ่มๆเหนื่อยหน่อยเพราะต้องเต้นหลายรอบ เนื่องจากไม่โดนใจอั้ม โดยอั้มบอกว่าต้องทำให้สะใจ ถ้าไม่สะใจเพื่อนเจ้าบ่าวต้องใส่ซอง เพื่อนเจ้าบ่าวโอน โดยพี่เอก็พูดขึ้นมาว่าเหมือนแค้นเพื่อนเจ้าบ่าว แต่หลังจากที่ผ่านแล้วอั้มก็บอกว่าขอซองเพิ่มอีก2ซอง ซึ่งพี่เอก็ถามพี่อั้มไปอีกว่าสรุปเธอจะแกล้งเจ้าบ่าวหรือเพื่อนเจ้าบ่าว